จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีเครื่องบินเล็กส่วนบุคคลแบบ สอง ที่นั่ง ยี่ห้อแท็กนัม พี เก้าสิบสอง เจ เอส ของสมาคม Friends Flying Club ทำการบินจากที่ขึ้นลงชั่วคราวของอากาศยาน ณ บริเวณตำบลโคกขาม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร ไปยังปลายทางจังหวัดเชียงใหม่ ตกลงในบ่อกุ้งในที่ดินของเอกชนในพื้นที่หมู่ สิบ ตำบลโคกขาม จังหวัดสมุทรสาครจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนก็คือนายประกิตทรัพย์พิพัฒนา อายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นนักบินและเป็นประธานสมาคม Friends Flying Club เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนก็คือนางสาวแสง จันทิมา อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้โดยสารนั่งข้างคนขับ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร ขณะที่ตัวเครื่องบินได้รับความเสียหาย ซากเครื่องบินอยู่ในบ่อค่ะต่อมาเมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่คณะกรรมการสอบสวนอุบัติเหตุและอุบัติการของอากาศยานก็ได้ลงพื้นที่ เพื่อเข้ามาทำการเก็บกู้ซากเครื่องบินดังกล่าว โดยทางเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ได้ทำการเก็บกู้ซากเครื่องบิน โดยใช้คนลงไปช่วยแยกชิ้นส่วนบางส่วนที่ทำการแยกได้ เอาลอยโฟมขึ้นมา รวมทั้งตัวเครื่องด้วย ซึ่งน้ำหนักตัวเครื่องอย่างเดียวประมาณ สามร้อย กิโลกรัมและจะนำซากเครื่องบินพร้อมอุปกรณ์ภายในเครื่องไปเก็บพิทักษ์อายัดไว้ที่บริษัทสมาคม Friends Flying Club ตำบลโคกขาม เพื่อทำการตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไร โดยขณะนี้นั้นสาเหตุยังสรุปไม่ได้ชัดเจนค่ะ ส่วนทางด้านครูฝึกบินของทางสมาคม Friends Flying Club บอกว่าที่ได้ยินมาประมาณว่าเหมือนเครื่องบิน take off มา และทีนี้เครื่องก็เกิดเหตุขัดข้อง ซึ่งตนไม่ขอฟันธงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เพราะว่าจะต้องรอการสอบสวน ซึ่งต้องรอการตรวจเครื่องยนต์ ตัวเครื่องบิน ตรวจทุกอย่าง ถึงมาประกอบกันว่าเครื่องขัดข้องจากสาเหตุใด นอกจากนี้ทางด้านนางหอมหวนงอกศรีอายุ ห้าสิบห้า ปี เจ้าของบ่อกุ้งบอกว่า วันนี้ทางญาติผู้เสียชีวิตจะนิมนต์พระมาอัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิต และในส่วนของบ่อกุ้งตนก็ได้รับความเสียหายแทบทั้งบ่อ เพราะว่ามีน้ำมันรั่วออกจากเครื่องบินแล้วก็กลิ่นแรงมากส่วนค่าเสียหายยังประมาณไม่ได้ ต้องบริษัทประกันติดต่อเรื่องค่าเสียหายมาอีกทีค่ะ จากนั้นในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บรรดาลูกศิษย์ของนายประกิตทรัพย์พิพัฒนา ก็ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์หนึ่งรูป มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของครูกลับไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อให้ดวงวิญญาณของครูฝึกการบินที่เป็นที่รักของศิษย์ทุกคน ได้ไปสู่ภพภูมิที่สุคติค่ะ ทางด้านลูกศิษย์ของนายประกิตได้เปิดใจว่าครูประกิตเป็นที่รักของทุกคน ซึ่งการเสียชีวิตของครูประกิตในครั้งนี้ได้สร้างความเสียใจให้แก่เหล่าบรรดาลูกศิษย์เป็นอย่างมาก ขณะที่ในส่วนของศพครูประกิตทางญาติๆได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวงตำบลมหาชัย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เนื่องจากคุณครูรักจังหวัดสมุทรสาครมาก ทางญาติจึงเห็นสมควรให้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดังกล่าวค่ะ